โอ้ฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox Map ที่มีชื่อว่า Nico nextbot นะครับ หรือว่าแปลเป็นไทยก็รูปภาพผีสิงนะครับ ไอ้รูปภาพโง่ๆนั่น เออหนีจากไอ้รูปภาพโง่ๆนั่นมึงมา ไอ้ตัวนี้มันชื่อว่าโยชิโอ ชิบหายแล้วไง <coughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย <coughs> มันหนีอะไรอ่ะ มันโอ้ยเหี้ยเหี้ย มันมาเว้ยมันมา มันไม่ได้เล่นวะมันมาเฟี้ยวเฟี้ยว <coughs> มึงมาดิ มึงมา มันไม่มา <coughs> โอ้ยแหลกแหลกแหลกเว้ยแหลกเว้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยมึงมาจริงเว้ย โอเคครับมันไม่ได้เล่นครับมันมาจริง อันนี้คือมันมาจริงนะครับ โอ้ยโอ้ shit โอ้ shit man หนี speed run man สไลด์ไปเลยโอเค ฮู้ รอดได้อย่าง easy มันมาเยี่ยเยี่ยมันมาเว้ยมันมา มันไม่มาแล้ว มันไม่มาแล้วเนาะ มันไม่มาเหี้ย โอ้โห โอ้ my god ดูกู ท่ากาย ไม่ใช่ดูท่าตาย โอ้ยโอ้ชิบไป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 ครับไปครับไปครับไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่นครับไปจริงครับ อันนี้อะไรโอ้โห อะไรน่ะ มันคืออะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหดูท่าตายดิท่าตายคือยิมนาสติกมาก มันคือตัว nextbot นะครับ ไอพวกรูปภาพมันไอพวกรูปภาพเวนพวกนี้มันจะจ้องจะเล่นคุณนะครับ เฮ้ยทำไมโง่อย่างวะไปติดอะไรอ่ะ มึงโง่จัง เป็นนึงนะครับ โอ้ยมึงหนีอะไรโอ้ย เฮ้ยไอตัวนี้มันในเกมดูมแล้ว กูลืมไปว่ามันวิ่งมาด้วย นะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องอ้อแหลกแหลกเว้ยแหลก ค่อนข้างที่จะแหลกนะครับเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ ใช้สเปคเครื่องสูงนะเพราะว่ามันเป็นเกมใหม่ จริงๆก็ไม่ใหม่หรอกก็มาช่วง ต้นปี 2022 นะครับ ไม่เชี่ยชิบหายชิบหาย โอเคครับชิบหายการช่าง โอเค อ๋อ มามันหล่อ โอ้ยเดี๋ยว มาดิมาดิเหมือนหล่อไอ้เว้ย โอเคไม่หล่อครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ต้องหนีก่อนครับ โอ้ มันมาเว้ยมันว่าโอ้ยโอ้โหกูนั่งเลย <laughs> นั่งท่าตายแบบนั่ง คนอื่นอาจจะบอกว่ากูนั่งแต่จริงๆกูตายไปแล้วครับ หนีสไลด์ เฮ้ยเพื่อนหนีโอ้ยมันมาสองทางเลยเว้ย ตาย นะครับเว้ย ตอนนี้ก็ มาได้เหมือนลอยเวนมึงมาเอาสัตว์ ชิบหายกูรีบไปก่อนครับกูรีบไปก่อนจะร้อยพงตัดริบบิ้นเหรอไอสัตว์โอ้โห กูถลายเลย ไอ้ ยุงนะยุงมันน่ำคันแบบ ผมค่อนข้างที่จะ depressed กับยุง สุดๆนะครับ เพราะว่า มันตามหลอกหลอนผมแล้วเหมือนกับไอ้รูปภาพอันนี้ มึงมา มันมา โอ้ยชิดมาเว้ยมันมาสองตัวเลยชิบหายไป ไปเอ้ยไปโอ้โหทะลุโอ้โหทะลุ เมื่อกี้เห็นทะลุหน้าต่างได้ครับจี ชิบหายการช่างนะครับ <laughs> นั่นมันเหี้ยอะไรวะ อ๋อไอตัวสีม่วงที่มันอยู่ในเกมดูมใช่ไหม มาเหมือนลอยเวนมึงมาโอ้ยกูติดชิบหายแล้ว มึงหนีอะไรวะ โอเคนะครับตอนนี้ แล้วโอ้ shit โอ้โห กูเดินชนมันทันทีเลยเว้ย โอ้ โอ้ shit here we go again มันมาโอ้ย โอ้ยชิบหายแล้ว มันวิ่งเร็วสัสๆเลย <coughs> มันอยู่ไหนวะ กูก็บ้าจี้ไปหามันเนาะ ก็มีคนร่วมกันมาหนีพวก nextbot ประมาณ4 ล้านคนนะครับ ตอนนี้ เฮ้ย ประตูโอ้โห oh my god แล้วกูจะออกไปยังไงวะเนี่ย ไป คืออะไรเนี่ย error error พ่อง error พ่อง error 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 อะไรวะ error อะไรวะ โอ้ อ๋อนี่ไงมันมา error error อะไร error เดี๋ยวมันหนีอะไรอยู่วะ นั่นไงครับ มันอยู่ข้างหน้าสี่ห้าตัวนั่นน่ะ โอเค มึงลากมาทางนี้หาพ่องมึงไง มึงก็บ้าจี้ไปลากมันมาเนาะเหี้ยมึงพ่อมึงตายสัส โอเค โอ้ยเหี้ยชิบหายแล้วไงทางตัน โอ้ยมันมา มันมา มันไม่ได้เล่นเว้ย เนี่ย เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่อะไรอะ อ๋อ backroom backroom เอาไว้ทำอะไรเนี่ย เอา เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน ทำอะไร ตอนนี้ผมต้องเจออะไรวะเนี่ย ไปเดินดูไปเรื่อยๆดีกว่า ไม่น่าจะมีอะไรมั้งครับ เดี๋ยวผมขอ ออกไปจากที่นี่ก่อน โอเค ไม่น่าจะมีอะไรนะ มันก็เป็นเขากดโง่ๆถ้า โอ้ยเชี่ยมันมา มันมา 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 ช่วยกูด้วย โอ้ shit here we go again มันลาก มึงจะลากมาหาพ่องมึงลาก อือหือ ชัดเจนเต็มหน้ากูเลย ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม กูไปแล้ว โอ้ shit มันมาเว้ย มันมา มันโอ้ทางตันอีกชิบหายแล้วไง หนีเข้าประตู เข้าไม่ได้อีกไอ้เชี่ย เข้าไม่ได้อีก เข้าไม่ได้อีก เข้าตรงนี้ระวังนะ เข้า safe zone เรา โอ้ มันนอน โอ้ มันตายแล้วครับแต่คนนี้เอ้ยเหี้ยมันมา มันมาเว้ย มันมาโอ้ยเหี้ยโอ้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 รอดมาได้ไงวะเนี่ย เออ งง รอดมาได้ไงวะเนี่ย มาดิ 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 ไอ้ nextbot nextbot มันอยู่ไหนวะ เอ้า มีคน เอ้ย ยังไม่เกิดใหม่อีกเหรอ อ้าว มันมา เอ้ย <laughs> กูบ้าจี้เนาะ แล้วมันไปไหนหมดนะครับ โอ้ shit เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมาเว้ย มันมา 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 มันมาเหรอไอชิบหาย มันมา รีบ รีบหนีครับ speedrun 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 เปิดประตู เออ speedrun หนี หนี มันมา โอเค กูรอดแล้ว โอ้ มันมา มันอยู่นู่น ไอ้สัตว์ มึงไป มึงไป มึงไปเลย กูไม่ไปนะ กูขอไป บ๊ายบาย เออ กูไปละ บ๊ายบายนะครับ นี่มันห้อง อ๋อ นี่ไง อ๋อ โอ้โห แหลก แหลกเว้ย มันอยู่ไหนนะครับ ว้าย เชี่ย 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 แม่ง เย็ดแม่ มันมา มันมาเว้ย มันมา มันมา มึงตามกูหาพ่อมึง มึงตามกูหาพ่อมึง โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในภายคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ